เมื่อคืนเนี่ยเราต้องบอกว่ามันจะมีเอ่อ
ครับ
US ร้อยนะครับ แล้วก็ US ห้าร้อย
ยูเอส ห้าร้อย สองตัว
นะครับผมมีสองตัวนะครับที่มีการปรับตัวลงนะฮะ เดี๋ยวจะไปดูกันนะครับเป็นว่าเป็นเพราะว่าอะไรผมแล้วก็ทำไม US สามสิบ นะครับเขาไม่ได้ปรับตัวลงอ่ามาดูกราฟของตัว
ยู เอส ร้อยกับ
อ่า US ร้อยเห็นไหม
ยูเอส ห้าร้อย
US ร้อยนะโอ้โหมีการปรับตัวลงมานะครับผมกี่จุดนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับหก
หก
ร้อยกว่าจุดนะครับผมวันหกร้อยหกร้อยยี่สิบเอ็ดจุดนะครับผมก็ถือว่าเยอะมากๆ U S อ่า เอส พี เอ็กซ์ นะครับผมหรือว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับ ก็ปรับตัวลงมาประมาณ เจ็ดสิบหก จุดนะครับผมหรือว่า เจ็ดสิบหก pip นะครับผมนั่นเอง ก็ถือว่าเยอะมากๆเช่นเดียวกัน ในขณะที่ตัว US สามสิบ นะครับผมไม่ไปไหนเลยนะครับผม
นิ่งอยู่ที่เดิมเลยหลังจากที่ประกาศ
อืม นี่
ซีพีไอเมื่อวานนี้
ใช่ครับผม ถูกต้องครับผม อันนี้ก็ตัว US สามสิบ นะครับเขาเป็นอ่า blue chip stock นะครับผมดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์ index นะครับ อ่า นี่นะครับ ก็จะเป็นตัวอ่าตัว index นะครับผมที่มี blue chip stock สามสิบ ตัวนะครับ เช่นเดียวกันนะครับผม ตามนี้เลยนะครับผมตัวชื่อบริษัทนะครับผมสามสิบตัวแรก
อืมมีตัวไหนบ้างที่เรารู้จัก
มีใครรู้จักโฮมดีโปไหมนะครับ
โปรนี่คือ
อ่าโฮมดีโปที่ที่อยู่ในอ่าที่อยู่ในอะไรนะฟิวเจอร์ปะ
อ่า
อ่าอ่าโฮมดีโปนะครับ
คือ แมคโดนัลล์
แมคโดนัลล์ใช่ไหม
อันนี้ก็รู้จักกันดีเลยใช่ไหม บางคนก็สั่งกันเป็นประจำเนาะ
อ่าใช่ครับ ใช่ครับผม
สาม เอ็ม นี่ก็
อืม สาม เอ็ม
ฟรี
สาม เอ็ม ทำเกี่ยวกับพวกอ่า
กาว
เอ่อกาวอะไรต่างๆใช่ทุกอย่างครับ
ทุกอย่าง อืม ว่ามีไนกี้เนี่ยรู้จักกันดี
อืมอ่าไนกี้นะครับ ก็จะเหมือนไนกี้ช่วงนี้มันจะมีเขาเรียกอะไร มีมีสภาวะอะไรอย่างหนึ่งนะครับผม
นี่ไง
อ่าหนึ่งมาเออเนี่ยนะเออต้องลงมันอ่า
ต้องดูมันอะที่เททิ้ง
เททิ้งเนี่ยอย่างมหาศาลเลยนะอันนี้กราฟมันนะทุกคนนะครับไนกี้นะครับทำไมถึงปรับตัวลงนะครับ
กี้
นี่โอ้ปะโกปะโกปะโก
โอ้โห กระโดดลงมา
เปิด gap นะครับผม
ต้องไปดูในส่วนนู้นเลยอะภาพใหญ่เลยอะ
อืม Why Nike drop นะครับ ผมว่าอ่าได้ได้หัวข้อมานะครับ แต่ว่าไม่ได้ดูรายละเอียดนะครับ
อ๋อ
China อ๋อได้รับผลกระทบจากการแข่งขันกับ China นะครับ
อ๋อแข่งขันกับประเทศจีนเลย
อืม ใช่ครับผมอ่า Nike State Outlook นะครับผม Company ตัวเลขเซลล์นะครับ หรือว่าตัวเลข
ยอดขายปะ
ตัวเลขยอดขายอ่ายอดขายอ่าถูกอ่า
อ่าประมาณว่ายอดขายอารมณ์ประมาณที่ว่ายอดขาย
ขอบคุณมากครับอ่ายอดขายนะครับ
อ่า
ก็ drop ลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับผมเออใช่ครับอ่า
เยอะมากนะสิบเปอร์เซ็นต์นะ
expect นะครับเราคาดการณ์ว่าจะมีการปรับตัวลงอีกนะครับผมตัวนี้ก็เป็น เป็นสิ่งที่สิ่งที่นักลงทุนนะครับได้เผชิญ โอเคนะครับ แล้วก็เซลล์นะครับ drop จาก ไลฟ์สไตล์นะครับผมของ business ที่เป็นเป็น cycle นะของ business นะครับที่ decline นะครับผมแล้วก็ performance of business ก็เอ่อเป็น performance นะครับของ business ด้วยนะครับผมอย่างตัวตัว performance ของอ่า basketball นะครับ
รองเท้าประเภทบาสเกตบอล แล้วก็
ใช่ครับแล้วก็ running shoe
พวก เรียกง่ายๆก็คือ
อืม
ยอดไม่ถึงเป้าก็เลยมีการ panic เกิดขึ้นที่เทขายทิ้งนะครับ
ใช่ ถูกต้องเลยครับ ใช่เลยครับผม
ในหุ้นตัวนี้
อ่า อันนี้เลยนะครับผม
มีสามสิบตัวใหญ่ๆ
อ่าวีซ่าใช่วอลดิสนีย์นะ
วีซ่านี่ก็รู้จักกันดี
เออนะครับ ที่เป็นหุ้นนะสามสิบตัวแรกนะครับที่อ่าขนาดใหญ่
อืม อืม
นะครับผม Salesforce
เนี่ยเราพูดชื่อมานี่แทบจะรู้จักกันหมดเลยเนาะ
เออใช่ครับ Salesforce ก็รู้จักใช่ไหม เจพี
ใช่เจ พี Morgan นี่ก็รู้เลยของธนาคารนะครับ
Morgan ใช่ไหมครับอืม ครับผม Goldman Sachs นะครับ
อืมใช่หมดเลย
มันจะเป็นหุ้นใหญ่ๆกันหมดเลยนะครับผม ก็เลยทำให้ไอตัวอ่า US สามสิบ นะผมไม่ค่อยได้ปรับตัวลงมากนัก นะครับไม่ค่อยได้ปรับตัวลงมากนักนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกเลยนะครับ คือตัวใหญ่ก็ได้เป็น blue chip stock นะครับ
อืม
แล้วก็เป็นสต็อกใหญ่นะครับผม แต่ส่วนใหญ่นะพวกอ่าทาง Nvidia นะหรือ Nvidia นะครับก็มีการปรับตัว
Nvidia นี่ไม่รู้ว่าอยู่ในกลุ่ม
Nvidia อยู่ในกลุ่ม
หนึ่งร้อยไหมเพราะว่าเมื่อกี้
เอ่ออยู่อยู่ใน ยู เอส ร้อยครับ
อ่าอยู่ในกลุ่ม
ใช่
ยู เอส ร้อยเนาะเพราะว่าเมื่อกี้
ใช่ครับใช่
ถ้าเป็น พวกอิเล็กทรอนิกส์นี่น่าจะเป็น Intel เนาะที่อยู่ในสามสิบตัวนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่ครับผมอาลีบาบาก็อยู่ใน
อ่า
NASDAQ เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
ที เอส เอ็ม อ้าวอาลีบาบาปรับตัวขึ้นเนาะนะครับ
ครับ
แต่ก่อนนี้ก็ลงลงมา
ใช่ลงมาก่อนแล้วก็ค่อยขึ้น
นะครับผม เออนะครับ Microsoft ก็อยู่ใน NASDAQ เช่นเดียวกัน
อ่ะ
ก็ลงลงมาเช่นเดียวกันนะครับ แต่ละจุดนะครับ แต่ละตัวนะที่อยู่ในในตัว NASDAQ นะร่วงก็เลยทำให้ดัชนีนะเขามีการปรับตัวลงลงมาอ่าเมื่อเช้านะก็ก็ก็ได้ทำอ่าเป็น เป็นบทวิเคราะห์นะครับ ผมว่าทำไมนะ ยู เอส ห้าร้อย แล้วก็ ยู เอส ร้อยนะมีการปรับตัวลงมาอ่าปรากฏว่าตัวตัวมีการขายนะครับ หรือว่าไปมีการทำกำไรนะครับจากตัว หุ้นกำไรหุ้นเทคโนโลยีนะครับผมก็อย่างที่บอกเลยนะครับหุ้นที่อยู่ใน NASDAQ นะครับก็เลยทำให้ตัว NASDAQ นะมีการปรับตัวร่วงลงมานะครับผมในที่สุด อันนี้ก็จะเป็นเหตุผลนะผมว่าทำไมตัว NASDAQ นะมีการปรับตัวร่วงลงมา
เรียกว่าเทขายกระหน่ำลงมาเลยนะครับ
นั่นเอง อืม ใช่ครับผมก็ไม่มีอะไรนะก็แค่ทำขายทำกำไรนะครับผมก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเอ่อ
เป็นการ
panic หรือว่าไม่ได้ถือว่าเป็น เป็นเรื่องที่แย่อะไรนะครับผม
เรียกว่าได้กำไรกันมาพอสมควรก็เลยแบบต้องเก็บกำไรเข้ากระเป๋าบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ
โอเค อืม ใช่ครับ ถูกต้องครับผม แล้วก็เมื่อวานนี้นะครับก็มีโพเวลนะครับผมก็มีกล่าวว่านะครับจะมีเส้นเส้นทางในการ soft landing นะสำหรับเศรษฐกิจนะครับผมแม้ยังมีนโยบายการ ผ่อนการที่เข้มงวดมากขึ้นนะครับเพื่อลดเงินเฟ้อนะครับต่างๆ ก็เป็นเป็นสิ่งที่แบบตอนนี้ครับถึงแม้ว่าจะใช้นโยบายแบบ hawkish นะครับ นโยบายที่แบบมีการเอาเงินออกจากระบบใช่ไหมครับผมหรือว่ามีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นตัวตัวตัวนโยบายแบบ hawkish นะครับ แต่ก็ยัง ยังยังกังวลนะครับ หรือว่ายังมีสภาวะเงินเฟ้อนะก็ยังอยู่ นะครับผมนะตรงนี้ก็ เขาบอกว่าเฟดนะครับผมที่ได้มีคำแถลงไพ่นะครับผมแสดงให้เห็นครับว่ามีโอกาสครับกว่า เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับที่จะมีการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับประมาณ ศูนย์จุดสองห้า นะครับประมาณเดือนกันกันยายนนะครับ
อืม
ก็และเขาลดแล้วนะครับจะส่งผลอะไรบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยครับหุ้นต้องขึ้นแน่นอน นะครับ
เรียกว่าถ้าลดอัตราดอกเบี้ยนี่จะทำให้
อืม ครับผม ครับ
หุ้นขึ้นก็คือมีโอกาสที่เศรษฐกิจจะเริ่มเติบโตได้เพราะว่าดอกเบี้ยมันน้อยลง
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
ที่เขาจะต้องไปจ่ายเนาะ
ใช่ครับ ตัว ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ก็อาจจะมีการปรับตัวลงได้นะครับผม ก็แต่ประมาณนี้นะครับ ก็จะส่งผลให้ให้ให้หุ้นนะครับ กับตัว ยู เอส เอ่อหุ้นขึ้นนะครับผมแล้วก็โดย ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ก็มีการปรับตัวลงได้นะ เพราะว่าเงินถูกลงใช่ไหม
ครับ อ่าเงิน
ก็จะทำให้ อ่า ก็จะทำให้เงิน อ่า เขาเรียกอะไรมีมูลค่าที่น้อยลงนั่นเองนะครับ ถ้ามีการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ